สวัสดีค่ะ เจอกันกับฝ้ายอีกแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะฝ้ายจะพาเพื่อนๆไปดูการคายขี้ด้วงของฝ้ายนะคะอ่ะเหมือนที่ฝ้ายเคยบอกตั้งแต่รอบก่อนแล้วว่า ตัวอาหารของฝ้ายไม่เน่านะคะ แล้วก็ทำให้ด้วงไม่เหม็นสาบนะคะ ขั้นตอนนี้ก็คือหลังจากที่เก็บมาแล้วนะคะ ที่เพื่อนๆเห็น เก็บมาแล้ว แล้วก็ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือฝ้ายเอามาแช่น้ำเกลือนะคะ ที่บอกว่าจะแช่น้ำเกลือไว้ประมาณสองชั่วโมงเนาะอ่ะเราไปชมกันนะคะว่าฝ้ายแช่น้ำเกลือเพราะอะไรนะคะอ่าเพื่อให้เขาขี้ออกค่ะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมคะ มันจะเป็นเส้นเป็นเส้นอยู่ค่ะ ตัวนี้คือเขาขี้ออกแล้ว เนี่ยตัวนี้นะคะ ด้วงตัวนี้สามสิบห้าวันนะคะ เส้นตัวนี้ของเขาก็จะบางลงนะคะ ไม่ดำมาก ก็น่าจะเป็นที่ตัวตัวอาหารของฝ้ายด้วยค่ะ มันไม่เน่าเห็นไหมคะ ที่มันลอยอยู่ ก็หลังจากนี้ฝ้ายก็จะล้างน้ำเปล่าอีกประมาณสองรอบนะคะ ล้างน้ำเปล่าสองรอบแล้วก็ เหมือนมัน ไม่รู้ว่าเขาบอกว่าเหมือนจะเพิ่มรสชาติและก็สีสันนะคะ รอบนี้ของฝ้ายจะให้แตงโมเขานะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันสักครู่นะคะ ฝ้ายขอตัวล้างก่อนแป๊บหนึ่งค่ะ เรามาชมกันต่อนะคะหลังจากที่ฝ้ายล้างน้ำไปแล้วสองน้ำนะคะ ที่ฝ้ายต้องเตรียมต่อไปก็คือจะเป็นแตงโม ฝ้ายก็จะปล่อยตัวด้วงลงเลยนะคะตัวนี้ไม่ต้องเพิ่มน้ำนะคะ เพราะว่าตัวแตงโมเขามีน้ำอยู่แล้ว เดี๋ยวสักพักมันก็จะเป็นน้ำแล้วก็ฝ้ายก็จะตัดลงอีกลูกหนึ่งนะคะถ้าเป็นแตงโมแดงๆนะคะ ตัวด้วงเขาก็จะสวยขึ้นด้วยนี่ค่ะ สำหรับ อี พี ก่อนๆนะคะ เป็นการคายขี้ด้วงที่ฝ้ายใช้ตัวกากมะพร้าวที่เขาคั้นเอากะทิแล้วอะค่ะ มาให้เขากินหลังจากที่แช่น้ำเกลือแล้วนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวแตงโม แตงโมนี้ที่ฝ้ายเคยทำมานะคะ ส่วนมากจะตัวด้วงของเขาจะออกตัวสีแดงๆ แล้วก็ที่ทำมาอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นช่วงมะม่วง มะม่วงสุกอะค่ะ ฝ้ายก็จะเอาตัวมะม่วงด้วย ตัวด้วงเขาก็จะเป็นสีเหลืองๆนะคะ เหมือนตัวเนี้ย เหมือนมันจะเชื่อช่วยเรื่องไอ้สีสันประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะมีถามว่ารสชาติต่างกันไหม ก็มีแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ แต่หลักๆของเขาก็คือจะเป็นกลิ่นของมะพร้าวเลย พวกที่เราเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นตัวเสริมนิดหน่อย หลักๆของฝ้ายก็เหมือนทำ ทำให้เขา เหมือนว่าไม่มีตัวกลิ่นด้วงมาก ถามว่าเหม็นสาบไหม ไม่เหม็นสาบค่ะ แต่ที่ชอบเลยก็คือจะเป็นเอามะม่วงสุกทำ แต่ตัวเนี้ยสีเขาจะสวยตัวแตงโม ตัวมะม่วงสุกนี่จะหอม สำหรับกล้วยนะคะ ตัว ตัวด้วง รอบก่อนก็ทำดุเอแช่ให้เขากินตัวกล้วยไปครึ่งกิโล แล้วลูกค้าก็บอกว่าเหมือนมันจะหวานหวานขึ้นมา ไม่รู้ว่ามัน มันจะมีส่วนช่วยในจุดนี้ไหมนะคะ แต่ว่าทุกรอบเฟซก็พยายามถาม ถามลูกค้าอยู่เหมือนกัน ลูกค้าก็จะบอกว่ามันมีกลิ่นมะพร้าว คือเป็นหลักๆเลย โดยส่วนตัวของฝ้ายว่ามันจะเพิ่มสีสันนะคะ สำหรับ อี พี นี้เนาะ ฝ้ายก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามให้ด้วยเนอะ สวัสดีค่ะ